สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เลขงวดวันที่1ตุลาคมออกไปแล้วออกไปมันมาด เลขตารางทักขิณา เข้าอีกแล้วเด้อพี่น้อง เลขเด่น งวดนี้ได้เลข7เลขรองคือเลข3เลขในวงกลม สี่เหลี่ยมนี่ ได้9ได้0ได้1แถวที่2ได้4ได้5ได้6ดับ8เด้อพี่น้อง ดับเป็นเด่นอีกแล้ว ดับ8มาบนอีกแล้วเด้อพี่น้องงวดนี้เด้อ งวดนี้เลขออก8 9 3ออก8 9 3พี่น้อง เลข8กลายเป็นเลขเด่นอีกแล้วมาอีกแล้ว เลขดับ ฟังเลข7นี่ได้ จับคู่ได้7 9 7 0 7 1 7 4 7 5 7 6กัน7 7ฟังเลขรองเลข3นี่ ได้3 9 3 0 3 1 3 4 3 5 3 6กัน3 3เข้า3 9 9 3เด้อพี่น้อง เข้าบน งวดนี้เข้าอีกแล้วงวดนี้เข้าอีกแล้ว เข้าตัวนี้เด้อพี่น้องเข้าตัวกลับเด้องวดนี้เด้อ ผู้ใดที่ติดตาม ผู้ใดที่มีโชคมีลาภนำงวดนี้ก็ ขอยินดี นำเด้อผู้ใดที่ติดตาม ให้ฟรีๆให้ฟรีๆ โดยบ่ได้คิดเงินคิดตังค์เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง ฝากกด ซับสไครบ์ ในช่อง YouTube ผมจะทำ เกี่ยวกับหวย มาฝาก และงวดต่อไปให้ติดตามเด้อพี่น้องกดกระดิ่งไว้ เพื่อได้รับชมคลิปวิดีโอจาก สองคนค้นคนพารวย ตารางทักขิณามหารวยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามไว้ ตาราง ทักขิณา มหารวย ซึ่งงวดนี้เข้าตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อ39ตัวแรกเลย เด่นเข้าเลย เขาวิ่งพร้อม งวดนี้เลขวิ่ง3คือเข้า เต็มๆเด้อพี่น้องเด้อวิ่งเด้อ แล้วก็มาเข้า39กลับเป็น93งวดที่10งวดที่10สำหรับผู้ใด ที่ติดตาม สำหรับผู้ใดที่มีโชคก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อพี่น้องต่อไป ผู้ใดได้ก็ ทำบุญทำทานนำเด้อพี่น้องเด้อ แบ่งไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำ เงินตัวนี้ได้มาจากเทวดาเทวดาเพิ่นให้มา สำหรับงวดนี้ผู้ที่ถือเด้อพี่น้องเด้อ ดีใจด้วยดีใจด้วยที่ถูก ตารางทักขิณามหารวย กดติดตามกด subscribe กด กระดิ่งทั้งหมดกดกระดิ่งให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่งวดนี้งวดนี้เข้าเต็มเต็ม วิ่ง3เข้าเต็มเต็มเข้าร้องเด้อพี่น้องส่วนมากเลข ที่ผมทำมาน่ะเลขเด่นนี่สิบ่เข้า มันสิมาฟังร้อง ดับนี่มาแทบทุกงวดดับอ่ะ เลขดับเนี่ยที่มาเข่าบนที่มาเข่าเลขวิ่งแทบทุกงวดเด้อพี่น้อง จังงวดนี้8กับ3 8กับ3มาแล้วก็มี9 8 9 3พี่น้องเห็นบ่8 9 3คืองวดนี้ ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่ง กดกระดิ่งทั้งหมด เพื่อจะได้รับชมคลิปวิดีโอ ข้างต่อไปแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปวิดีโอ มื้อนี้ ก็มาเว้าให้พี่น้องฟังว่าเลขเข้าผู้ใดที่มีโชคมีอย่างน้ำก็ แบ่งไปทำบุญทำทานนำเด้อพี่น้องเด้อ ให้กันฟรีๆ ให้ฟรีๆเด้อพี่น้อง เลข ตารางทักขิณาของผม ที่มีลายเซ็นของผมนี่คือลายเซ็นของผมยังที่แม่นของแท้เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ติดตาม คลิปอีกต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ